นี่คือหลุม หลุมอารมณ์เสีย และนี่คือคุณที่ตกลงไปตอนที่คุณอารมณ์เสีย แต่คุณก็หยิบหนังสือเล่มนี้ TheBadMoodBook หนังสือของคนอารมณ์เสีย โดยที่คาดหวังว่าคุณจะได้คว้าอารมณ์ดีมาใช่ไหมอ่ะ งั้นลองซูมดู ซูมอีก ซูมเข้าไปอีก เห็นอะไรไหม ใช่ละ บางทีมันก็หลอกดาวคุณอยู่ มันมีทฤษฎีว่าด้วยการอารมณ์เสีย จริงจังอันเนี้ย มันคือลำดับชั้นของมันแบบ layer cake นึกออกไหม มันมีไข่ดาวด้วย จริงจังอันเนี้ย คุณต้องมองให้ดีๆนะว่าอารมณ์เสียของคุณเนี่ยอยู่ขุมไหน เอ้ย หมายถึงชั้นไหน และต้องระบายออกอย่างไร หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณขดตัวอยู่ในหลุมอารมณ์เสียอย่างรู้ limit และตั้งคำถามกับอารมณ์เสียที่เกิดขึ้น หาทางให้คุณหลุดออกจากอารมณ์เสียให้ได้ โดยการที่ทำอะไรที่เล่มอื่นไม่เคยให้ทำ แต่มันได้ผลนะ แต่นี่ว่ามันก็แปลกๆ แต่ก็ก็ดีนะ จริงจังอันเนี้ย TheBadMoodBook หนังสือของคนอารมณ์เสีย